สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับผมวันนี้เราก็มาเจอกับช่องตุ้ยพาเลาะครับวันนี้เราก็มาวิ่งออกกำลังกายเนาะแล้วก็เราจะมาแวะบ้านร้างเนาะเป็นบ้านหลังเขียวเนาะตั้งแต่สมัยที่ผมเคยถ่ายไปแล้วประมาณสองรอบเนาะตอนนี้เราจะถ่ายช่วงมืดๆเนี่ยครับผมบรรยากาศวันนี้ก็อาจจะเงียบมาวังเวงหน่อยวันนี้เรานี่ มาสองคน
ครับผม
โอเค
สวัสดีครับ
นี่ไป วันนี้เราจะพาไปดูครับ พาไปรับจ็อบเนาะไป
ไปลุยบ้านหลังเขียวกันครับ พาไปรับชมกันครับ
นะ
นี่ก็เวลาจะหกโมงแล้วครับผมหกโมง
บรรยากาศ ตอน แจ้งกับตอนมืดมันต่างกันครับผมไปเราก็
นี่ครับ
จะให้ดูครับบรรยากาศครับผม
ตุ้ยพาเลาะ Channel กำลัง
นี่ไป โอเคครับตอนนี้เราจะเดินลงไปแล้วครับผม
นำทางครับผม
บ้านหลังเขียวเนาะ
ครับผม
บ้านละบ้านล้างครับ
ถ้าไม่เปิดแฟลชมันก็จะมืดครับผมดูดิ
ไป ครับคลิปนี้ก็เราก็ไม่ได้มาลบหลู่ครับผมก็มาถ่าย ให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะ
ครับ
นี่ครับเป็นบ้านล้างครับ
แก่มากเลยครับผม
หลายปีแล้วครับผมนี่
น่า
ตั้งแต่
โอ้
สมัยผมเป็นเด็กน้อยครับท่านผู้ชม
หกสิบปีได้แล้วเนาะ
ครับขออนุญาตถ่ายเนอะครับผมจะตีจะทางครับผม
ขอ อนุญาตถ่ายครับผม
เราก็ไม่ได้มาลบหลู่ครับผม
ใช่ครับ
จะมาถ่าย
ถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับ
ครับ กระเบื้องแตกครับผมหลายปีแล้วเนาะตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยนะครับผม
ใช่ใช่
อันนี้ก็เป็นทางบันไดครับ
มีอายุมากกว่าประมาณหกสิบปีได้นะครับที่ผมถ่ายรอบนั้นก็ห้าสิบปีแล้วครับผม
ครับ ครับอันนี้ก็ทาง ทางเข้าครับผมเป็นบันไดไม้ครับท่านผู้ชม
ใช่
ครับ เดี๋ยวเราก็ ไม่อยากเข้าไปครับผมเลยว่ามันมืดเนาะเสียวงูครับเนี่ย
มืดครับ
ฝั่งนี้ก็เป็นป่ากระโพดครับผมไปเดี๋ยวเราถ่ายบริเวณรอบบ้านให้ดูดีกว่า
อันตรายครับผม บริเวณด้านนี้ก็เป็นป่าข้าวโพด
เสียวเนื้อเสียวงูครับ
ต้องมากันสองคนครับบางทีคนเดียวไม่ได้หรอกอันตรายครับ
เสียวงู
ใช่งูเยอะครับ นี่ก็จะเป็นต้นมะขามนะครับผม
โอ้คงจะ มาได้แค่นี้นะมั้งเป็นป่า
ใช่ป่ารกมากเลยพี่
นี่ครับเป็น โอ้ครับบรรยากาศก็คนละอย่างเนาะแต่เราก็ไม่อยากเข้าไปครับผม
มืดเลย นี่ครับ
เสียวงูครับ วันนี้ก็มีต้นสะเดาครับท่านผู้ชมต้นสะเดา ครับ
ด้านหน้านู้นก็จะเป็นโอ่งน้ำนะครับโอ่งน้ำนะครับ
ครับถ้ามาคนเดียวอย่ามานะครับผมอันตราย
อันตรายครับ
ครับผม
ผมไม่ได้มาท้าทายเลยลบหลู่ครับผม
มา
ก็
อัปเดตครับอัปเดตเนาะ
เดททาง
อัปเดตสถานการณ์
ช่องทางออนไลน์ครับผม
ก็
นะครับ
บรรยากาศก็เงียบหน่อยครับ
บริเวณบ้านครับผม
บรรยากาศเงียบครับลมก็ไม่มีครับมีแต่อากาศเย็นเนาะเนี่ย
ใช่เย็นด้วย
อากาศหนาวอาจจะมืดไว้หน่อยครับผม
ใช่ครับ
ครับ
<coughs> ต้นไม้ก็ขึ้นเต็มเลยครับผม
เป็นบ้านที่เก่าแก่เนาะตั้งแต่สมัยผมเดิน
ขออนุญาต อุ้ยโอ้
เดินเดินไปโรงเรียนครับเนี่ยผมก็
ใจด้วย
เดินผ่านทางนี้ครับผมตลอดเลย
นะครับ
สมัยก่อนที่เขายังไม่พูดง่ายก็
ยังไม่ทำทางลาดยาง
เออเป็นดินแดงเนาะ
ครับดินแดงเลย
ครับ
นะผมยังเกิดทันนะ
ใช่ หลายคนเนี่ยอาจจะอ่านเดินผ่านอาจจะเห็นเลยครับผม
เกิดทัน ใช่ครับ
สมัยก่อนคนก็มีคนมาอยู่ครับผม
ใช่
ครับ
นี่ก็ต้นขนุนครับ
ต้นขนุนอยู่ครับ
อันนี้ก็ต้นโอ้ นานอยู่นะอันนี้หัก มันผุไปมั้งหักลงมั้งเนี่ย
ครับไป
ตอเบลเลอร์เลยนะ
เราก็รีบบอกไปก่อนเนาะ
ครับ
มันมืดแล้ว
มันมืดแล้วครับผมก็
มันอันตราย ฝั่งนี้ก็เป็นป่าข้าวโพดครับผมเนี่ย ป่าข้าวโพดดูเลย เป็นบ้านร้างครับ
บ้านหลังบ้านหลังเขียวในตำนานครับผม
ใช่ตำนานเขาเรียกว่าบ้านหลังเขียว
ใช่
อันนี้เขาอะไรก็พัฒนาแล้วเนาะ เป็นทางลาดยางแล้วครับผมนี่ ท่านผู้ชม
คิดดูครับถนนเส้นนี้ก็เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นดินแดงเลยเป็นแบบลูกรังดินแดงเลย
อ่า
เวลาไปโรงเรียนบางทีมันก็ลำบากครับ เวลารถวิ่งผ่านเสื้อนักเรียนขาวก็เป็นสีแดง ไปหมดครับ เพราะว่าไปทำงานก็ ส่วนมากก็จะเดินไปครับเดินไปโรงเรียนครับโรงเรียนแถวบ้าน
นี่ครับ อันนี้ฝั่งด้านหลังครับผมนี่
ใช่
ด้านหลังก็เป็นแบบนี้ครับ
นี่ครับด้านหลังครับผม
ครับก็มันรกหมดแล้วครับผม
ใช่รกมากเลย
เราก็ไม่อยาก
คนทำไร่ครับแต่ว่ามีคน
เราก็ไม่อยากเข้าไปกวนครับผม
ใช่ ขออนุญาตถ่ายนะครับ
นะครับ ตอนนี้ก็เส้นทางรถผ่านครับผม
รถอยู่นะครับ ต้นต้นมะม่วงก็ยังเป็นต้น สมัยแต่ก่อนนะครับนี่ อันนี้ไม่ได้ปลูกขึ้นนะครับ ด้านในนู้นก็จะเป็นด้านในป่านู้นก็จะเป็นมะม่วงแล้วก็มี
ครับ
ข้าวโพดด้วยครับผม
ดูบรรยดูบรรยากาศคนละอย่างเลยเนาะ
ใช่ครับ
กลางวันกับกลางคืนเนี่ยเป็นคนละรสชาติเลยอะ
ใช่ เป็น แล้วก็เกิดใหม่ครับผมให้เช่า
อ่าโอเคครับผมท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับเราแค่มาสำรวจคร่าวๆเนาะ
เกิดใหม่
ครับ
ให้เช่าครับ
โอ้
ดูนะครับผม
ก็วิ่งออกกำลังกายมาก็พามาแวะดูครับมาอัปเดต บ้านหลางครับผม โอเคครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ